สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ได้แนวทางตัวเลขจากปู่ขุนล่ะค่ะ ปู่ขุนเพิ่นก็ส่งแนวทางมาให้ สุดพิเศษล่ะค่ะ เราบอกว่าสุดพิเศษ เราได้แนวทางของ แมวล่ะค่ะ แมวหน่อยเนาะแมวหน่อยจับให้เล่าเขา หลายงวดล่ะค่ะงวดนี้ก็เลยผึ่งปล่อย ก่อนหน้านี้เราก็ปล่อยอยู่ค่ะ เป็นตัวเลขของเล่าวพัฒนาล่ะค่ะ เล่าวพัฒนาก็ปล่อยมาเข้า สองงวดล่ะค่ะ เลขตัวเลขของ แมวหน่อยอยู่น้ำปูล่ะค่ะ จับตัวเลขให้ปู ชุดนี้เราก็เลยปล่อยมาเป็นแนวทางของรัฐบาลให้เกลำไยเนาะเป็นรัฐบาลของ เป็นเลขของแมวหน่อยล่ะค่ะ แมวหน่อยแมวหลง แมวหลงมาอยู่น้ำปู จับตัวเลขให้ปูก็แม่นอยู่ค่ะ เลขเล่าก็แตกตรงๆล่ะค่ะ เอฟ ซี น้ำเพิ่นก็ได้หลายค่ะ เอฟ ซี อยู่ทางส่องของปู เดี๋ยวเล่าพัฒนาเกลำไยก็จะเอาน้ำปูมาลงให้อยู่ค่ะ ตอนนี้เฮาเบิ่งเป็นรัฐบาลก่อนเนาะ สุดรัฐบาลจากแมวล่ะค่ะ แมวน้อยจับให้ปู เดี๋ยวเกลำไยจะลงตัวเลขของ ของแมวอยู่น้ำปูล่ะค่ะ แมวน้อยอยู่น้ำปูแล้วก็สิเข้ากับสูตรคำนวณของเพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นคำนวณมาแน่แมวมาจับอีกล่ะค่ะ เราก็เลย ตัดตัวเลขมาให้ค่ะ ค่ะ มาเบิ่งตัวเลขงวดประจำวันที่สิบหกล่ะค่ะ วันที่สิบหก สิบหกพยค่ะ ค่ะ ปูเพิ่นก็ส่งมาให้ จะมีหลายชุดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเป็นชุดพิเศษของปูเนาะ ชุดพิเศษ มาใหม่ล่ะค่ะ เรามีแมวหน่อยมาจับตัวเลขให้เรา เป็นชุดพิเศษมาใหม่ งวดประจำวันที่สิบหกค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกพย สิบหกพย หกหก สิบหกพย น้องแมวค่ะ น้องแมวน้องบุญเติมค่ะ มีซื้ออยู่ค่ะ แมวบุญเติมของปูค่ะ แมว บุญเติม ค่ะ ชุดพิเศษของปู่ เพิ่นให้เลขลาวเข้าแม่นๆล่ะค่ะ เลขลาวก็ปล่อยเข้ามาแล้วสองงวดล่ะค่ะสองงวดแล้วเพราะว่าเพิ่นเพิ่งจับค่ะ มาใหม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นชุดแรกล่ะค่ะชุดแรกของปู่ขุนค่ะ น้องแมวปู่ขุน ค่ะ ชุดแรกรัฐบาล ก็จะมีเลขวิ่งเลขลูดคือเก่าล่ะค่ะเป็นเลขของ สูตรของปู่ขุนเนาะสูตรปู่ขุนกับ แมวเพิ่นล่ะจ้ะจับมาให้เป็นเลขบนเลขเคียงเลขวิ่ง ค่ะ วิ่งค่ะเลขวิ่งปู เลขวิ่ง เก้ากับหนึ่งค่ะเก้ากับหนึ่ง เลขวิ่งเก้ากับหนึ่ง บนล่างล่ะค่ะ เลขจับคู่ เลขจับคู่เลขสามตัวเลขสามตัว เก้า หนึ่ง แปดค่ะเก้าหนึ่งแปดเลขสามตัวเลขสองตัวของปู หนึ่งแปด เก้าหก หกหนึ่งค่ะ หกหนึ่งเลขสองตัวบนล่าง หกหนึ่ง หกหนึ่ง เก้าหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเลขสองตัวไปได้ทั้งบนล่างล่ะค่ะ ก็จะมีเลขเคียงเลขเคียงเนาะเลข เลขจับใส่ล่ะค่ะอันนี้ปู่ว่าเป็นเลขเคียง เลขเคียงของปู่ เอาไปจับได้ค่ะเลขเคียง เลขที่มันมีมาอยู่นี่ กับเลขแมวจับได้ล่ะค่ะ หนึ่ง หก แปด เก้าค่ะสี่ตัวเลขเคียงบนราง ค่ะ เลขเคียงบนรางสี่ตัว ปู่ก็จับมาให้ละค่ะ ปู่ก็จับคู่มาให้แล้วเนาะ เลขสี่ตัวนี่ เลขสี่ตัวนี่ปู่ก็จับมาแล้ว หกหนึ่ง หกเก้า เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง ก็สิว่าได้จับตั้งหกแปดค่ะ หกแปดปู่ว่าจับมา ค่ะ อันนี้ปู่ก็จับมาแค่นี้เนาะเพิ่นบ่จับหกแปดมาค่ะเพิ่นจับมาแต่หนึ่งแปด หนึ่งแปดเก้าหกหกหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ ก็จะเหลือ หกแปดละค่ะ หกแปดแปดเก้าที่บ่ได้จับมาค่ะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะเลขสี่ตัวนี่ล่ะ ลองจับคู่เบิ่ง ปู่เพิ่นก็เน้นไปที่ หนึ่งแปด เก้าหนึ่งค่ะสองคู่ สองคู่นี่เป็นตัวร่องค่ะ สองคู่นี่ร่อง เลขสามตัว ค่ะ สามตัวหางเดียว สามตัวเก้าหนึ่งแปดค่ะเลขสามตัวหางเดียวของปู่ขุน ปู่ขุนน้องแมวบุญเติมล่ะค่ะ เลขวิ่งบนรางค่ะ วิ่งเก้ากับหนึ่ง จับคู่มาให้ล่ะค่ะไปได้ทั้งบนรางเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลข ค่ะตัวเลขชุดนี้งวดประจำวันที่สิบหก พ่อย่อล่ะค่ะสิบหกพ่อย่อหกหก ของน้องแมวบุญเติมจากปู่ขุนค่ะจับสามตัวมาให้ เก้าหนึ่งแปด วิ่งเก้ากับหนึ่งค่ะปู่ให้จับคู่ หนึ่งแปดเก้าหกหกหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะ เลขสี่ตัวเป็นเลขที่จับมาล่ะค่ะได้สี่ตัวเป็นเลขเคียงเนาะ ปู่ก็เลยมาจับคู่ให้ล่ะค่ะ เลขสี่ตัวนี่ก็มีอยู่หนึ่งหกแปดเก้าสี่ตัว ตัดตัดจับคู่เอาค่ะ ปู่เพิ่นก็จับมาให้อยู่ ก็จะเหลือหกแปดค่ะหกแปด หรือแปดเก้าล่ะค่ะที่บ่ได้จับมา อยู่ในสี่ตัว พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อตัวเลขของปู่เพิ่นให้มาแล้วกะ เอามาบอกต่อล่ะค่ะเป็นแนวทาง ส่วนเล่าวพัฒนากับเขาอยู่ค่ะของ น้องแมวบุญเติมล่ะค่ะ จับเล่าให้ปูกับเขาค่ะ เดี๋ยวช่วงสายๆเนาะถ้าเพิ่นให้ตัวเลข เล่าวพัฒนามาเกลำไยก็จะมาลงอีกค่ะ ชุดเล่าวของน้องแมวบุญเติมค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวเลขเล่าวต่อไปเนาะคลิปนี้เป็นของรัฐบาลเกลำไยกะ จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอให้ทุกท่านทุกคนกะโชคๆมันๆสุปูสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ